ตอนนี้นี่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะครับของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราจะจัดงานเพื่อที่จะเชิดชูเกียรตินักวิจัยของเรานะครับ ทำไมถึงต้องเชิดชูเกียรตินักวิจัยของเรานะครับ ใน ในระบบของของการวิจัยเนี่ย ทรัพยากรหรือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เครื่องไม้เครื่องมือ แต่เป็นคน ถ้าเราไม่มีคน เราก็ไม่สามารถที่จะทำวิจัยที่จะรังสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่าได้ ในในวันนักวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยก็คือว่าอาจารย์ที่สร้างสรรค์ผลงานแล้วก็ได้รับ รางวัลจากภายนอก ได้รับการเอ่อ เอ่ยถึงนะครับจากภายนอกนะครับ เราก็จะจัด วันนี้เพื่อที่จะให้รางวัลนะครับ เป็นประจำทุกปี ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกแล้วนะครับ ส่วนผมนี่จะขออนุญาตนะครับ นำเสนอในเรื่องของการที่เราจะเปิดโฉมนักวิจัยดีเด่นของมอนะครับ ผู้ที่จะได้รับเกียรตินะครับ สวม The Blue Jacket นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นเกียรติยศของของนักวิจัยนะครับ ที่จะได้รับ เสื้อได้รับการสวม The Blue Jacket โดยท่านอธิการบดีจะสวมบนเวที ผู้ที่จะได้รับ The Blue Jacket เนี่ยจะเป็นนักวิจัยที่ได้รับรางวัลระดับสุดยอดนะครับของประเทศนะครับ เช่นเป็นนักวิจัยดีเด่นแห่งชาติ เป็นนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติ หรือเป็นนัก วิจัยที่ได้รับรางวัลมูลนิธิวิทยาศาสตร์ รางวัลมูลนิธิวิทยาศาสตร์มูลนิธิโทเรแห่งประเทศไทยนะครับสามรางวัลนี้หรือว่าใครที่ได้รับรางวัลสูงกว่านี้อาจจะระดับนานาชาติ เราจะมีการมอบ The Blue Jacket ให้ เรามีนักวิจัยที่ดีเด่นในอดีตที่ผ่านมาที่ได้รับรางวัลที่จะได้รับ เกียรติในการสวมเสื้อ The Blue Jacket เนี่ยอยู่สี่ท่านนะครับนะฮะเริ่มตั้งแต่ท่านแรกนะครับ
คือ ในงานเราเราวันนักวิจัยและนวัตกรรมมอครั้งที่หกเนี่ยนะครับเราจัดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เวลาก็คือตั้งแต่เช้านะครับ แปดโมงครึ่งจนถึง บ่ายโมงนะครับกิจกรรมก็จะถึงเที่ยงนะครับเรามีทานข้าวเที่ยงด้วยกัน สถานที่ก็คือที่ Conference Hall นะครับศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติ ครบ หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ ในงานเนี่ยนะครับจะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ในช่วงแรก หลังจากที่ ท่านอธิการได้กล่าวเปิดแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีการเสวนา ซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญสำหรับ นักวิจัยในมอแล้วก็อาจจะเป็นทิศทางที่มองได้ว่ามอจะทำงานวิจัยอะไร ที่จะช่วยสังคมต่อไปในสามปีนะครับหัวข้อก็คือทิศทางการวิจัยของมอในช่วงสามปีต่อจากนี้นะครับเป็นการเสวนาโดย รองศาสตราจารย์ดรชูศักดิ์ ลิ่มสกุลนะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และ ท่านรองศาสตราจารย์ดรพีรพงศ์ ศิกสกุลนะรองอธิการบดีฝ่ายระบบวิจัยและบัณฑิต ศึกษานะครับ โดยที่จะมีท่านอาจารย์ซากีพิทักษ์กุมพลนะจากสถาบันสันติศึกษาเป็น ผู้ดำเนินการเสวนานะครับในช่วงช่วงเช้าก็จะมี คือ มาร่วมฟังนะฮะว่าทิศทางงานวิจัยของมอจะเป็นอย่างไร นะครับ